สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันกับคุณครูออยนะคะ ในหน่วยของเล่นของใช้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่อของเล่นของใช้แต่ละแบบค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของเล่นของใช้นั้น วันนี้คุณครูออยมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะคำคล้องจองของเล่นของใช้ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้อง เก็บของเข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย อีกรอบหนึ่งนะคะ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้อง เก็บของเข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของของเล่นกันนะคะ ว่าของเล่นมีชื่อว่าอะไรบ้างค่ะ ของเล่น บล็อกตัวต่อ บล็อกไม้ บล็อกไม้จะมีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันนะคะ ให้เด็กๆนั้นได้นำมาต่อเป็นรูปร่างตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ชุดเครื่องครัว ชุดเครื่องครัวเป็นของเล่นชนิดหนึ่งที่เด็กๆให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ เด็กๆสามารถที่จะนำเครื่องครัวมาเล่นบทบาทสมมติได้ค่ะ ลูกบอล ลูกบอลมีหลายขนาดนะคะ เด็กๆสามารถเลือกขนาดที่เด็กๆต้องการเล่นได้ค่ะ ตุ๊กตา ห้องเรียนของเรานะคะ มีตุ๊กตาอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาบราย ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตากระต่ายนะคะ ตัวต่อร้อยเชือกนะคะ เป็นของเล่นที่ให้เด็กๆนั้นนะคะ ได้ฝึกประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาค่ะ ของใช้นะคะ ของใช้ก็จะมีสมุดหนังสือ สีไม้ ดินสอ สีเทียน กรรไกร กรรไกรนะคะ เป็นของใช้ที่เด็กๆสามารถใช้ตัดกระดาษเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ แต่เวลาที่เด็กๆใช้กรรไกรนั้นนะคะ เด็กๆต้องให้คุณครูหรือผู้ปกครองให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ ที่นอน แปรงสีฟัน ยาสีฟัน รองเท้า แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า กระเป๋า ซึ่งของใช้ที่ครูออยได้แนะนำไปนั้นนะคะ เป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมของเด็กๆในแต่ละวันด้วยค่ะ วิธีดูแลรักษาของเล่นของใช้นะคะ เราก็จะมีวิธีการง่ายๆ นั่นก็คือ เมื่อเด็กๆนำของเล่นมาเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำความสะอาด เก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ของเล่นหรือของใช้ของเราเกิดความสูญหาย เด็กๆคนไหนที่ดูคลิปคุณครูเสร็จแล้ว ถ้าเด็กๆนำของเล่นมาเล่น เด็กๆอย่าลืมเก็บของให้เข้าที่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ